าม สี่ ขึ้นต้นเลย
โอ้ย น้อ ละว่า ผู้ฟังเอ้ย
ทีนี้เป็นท่อนเพลง ท่อนเพลง What's your name แปลว่าเจ้าຊື່ผะเลอ เจ้ามาแต่สิเลอ เดี๋ยวพูดตามครูก่อน What's your name?
What's your name?
แปลว่าเจ้าຊື່
เออ
เจ้ามาแต่สิเลอ เธอถามว่า Where are you from?
Good. อ่ะ อันนี้เอารอบเต็ม แบบเต็มนะ เอาขึ้นต้นเลย สาม สี่
โอ้ย โอ้ สูง
สูงพอ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาพอดี พอดีตัวเองนะ สาม สี่
โอ้ย น้อ ละว่าผู้ฟังเอ้ย What's your name แปลว่าเจ้าຊື່
เอาใหม่
หยุดกล้องบ่ครับ
Your name
แปลว่าเจ้าຊື່
อ่ะ สาม สี่ อ่ะ ดังๆ สาม สี่ อ่ะ ตรงนี้ใหม่นะ สาม สี่
What's your name แปลว่าเจ้าຊື່ผะเลอ เจ้ามาแต่สิเลอ เธอถามว่า Where are you from?
ท่อนลง ท่อนลง โอ้ย นี่ก็
โอ้ยหนอ ฟังเลย
โอเค จบ มา